โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบคำถามน้อง 3 คนเลยแหละ แต่เขาถามในทางเดียวกันก็คือเนี่ย เรื่องของหม้อน้ำนะครับ ใช้น้ำยาหม้อน้ำแบบไหนดีแบบผสมหรือแบบเติมได้เลยนะครับ แล้วก็ ให้รีวิวโช้คด้วย อีกคนนึงก็ถามว่าปั๊มลมที่ผมยังใช้อยู่ยังใช้ได้อยู่ไหม เขาไปซื้อแบบถูกมา แล้วก็ชาร์จไม่เข้าแล้ว พังไปแล้ว มาตอบคำถามทั้งหมดนี้ภายในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับเอาหลักๆเลย เอาเรื่องแรกก่อนเลยก็คือหม้อน้ำก่อนละกัน หม้อน้ำเนี่ยเพื่อนๆเคยลองเช็คดูบ้างไหมว่าน้ำมันยุบไหมหรือมันขาดไหมหรือเคยลองถ่ายกันบ้างไหมนะครับ หรือว่าไปครบระยะเท่าไหร่ถึงถ่ายนะครับหม้อน้ำมันก็คือตรงนี้มันมีหน้าที่ระบายความร้อนของเครื่องยนต์ นะ PCX เนี่ยมีหม้อน้ำรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่จะมีหม้อน้ำรถรุ่นเล็กๆก็เริ่มมีแล้วอย่างลีดอย่างอะไรพวกนี้เริ่มมีหม้อน้ำแล้วนะครับ เราจะต้องอย่างแรกนะเราจะต้องไม่ให้หม้อสำรองตรงนี้มันแห้งก่อนนะครับแล้วมันก็จะดูด เวลาหม้อน้ำยุบมันจะดูดเข้าไปนะครับวิธีเติมก็คือเปิดไอ้ฝั่งขวาของพักเท้าของคนขับเนี่ยเปิดตรงนี้ออกมามันจะมีกระปุกเล็กๆอยู่เป็นฝายางสีดำๆนะครับเราสามารถเปิดออกมาแต่ว่าเปิดออกมาแล้วอะต้องปิดให้สนิทเพราะถ้าปิดไม่สนิทสมมุติว่าเพื่อนๆไปลุยน้ำมันจะเป็นพวกน้ำคลองน้ำโคลนน้ำฝนซึมเข้าไปอยู่แทนที่ของน้ำยา หล่อเย็นในนี้อย่างของผมเนี่ย ก็ยุบไปแล้วได้เลิกเติมแล้วถามว่าผมเติม ทุกกี่ครั้งทุกเท่าไหร่ยังไงโดยส่วนตัวนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันจะยุบลงไปจากหม้อพักนะครับผมก็จะต้องมาเติมแล้วถามว่าผมใช้ยี่ห้อไหนผมก็ ตอนนี้ที่ใช้อยู่อ่ะคือใช้ของ MMC อยู่ ก็จะหมดกระปุกแล้ว ส่วนยี่ห้อเก่าๆที่เคยใช้มาก็มีพวก Liquid Moly อะไรพวกนี้ทั้ง2สี นะครับรวมถึง น้ำยาหม้อน้ำของศูนย์ Honda ก็เคยใช้ตอนแรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายไปช่วง หมื่นกว่าโล 20,000 โลเปลี่ยนถ่ายไปแล้วแล้วก็มาใช้ Liquid Moly แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยใช้ MMC ตัวเนี้ยพอมันหมดเราก็มาเติมถามว่า แบบเติมได้เลยก็คือ P-Mix แบบเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือเติมสามารถเติมมาได้เลยกับแบบที่ต้องมาผสมในอัตราส่วน1:2 1:5 อะไรก็แล้วแต่แบบไหนดีกว่ากันผมว่าใช้ได้ทั้งคู่แต่ถ้าเน้นความสะดวกให้ซื้อแบบ P-Mix ก็คือแบบที่ผสมเสร็จแล้ว เราจะได้มาเติมได้เลย ถึงเวลาเราเปิดฝาเติมได้เลยแต่ถ้าเราซื้อแบบผสมมาใช้โอเคใช่เราถ่ายน้ำหม้อน้ำไป แล้วที่เราเหลือไว้ยังไม่ได้ผสมเราต้องมานั่งผสมอีก แล้วเรามันก็ต้องมันเหลือเก็บนั่นนู่นนี่มันไม่สะดวกมันวุ่นวายเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้แบบผสมเสร็จแล้วก็คือสามารถเติมไปได้เลยนะครับแบบนี้จะสะดวกกว่าดีกว่าแล้วก็ ถามว่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ชอบนะ แค่เราเปลี่ยนถ่ายตามระยะ 20,000 ถึง 30,000 โลหรือ2ปีเนี่ยเปลี่ยนถ่ายออกก็พอแล้วนะครับ แล้วก็อย่างของผมเนี่ยผมใช้มาเนี่ย จริงๆเปลี่ยนถ่ายมันส่วนใหญ่เขาจะบรรจุ1ลิตรใช่ไหมใช้จริงๆอ่ะครึ่งลิตรนะครับเวลาเราถ่ายน้ำหม้อน้ำบอกใช้ครึ่งลิตรเสร็จแล้วเหลือครึ่งลิตรเนี่ยก็จะเก็บไว้เติมแบบนี้แหละนะครับ โดยส่วนตัวผมอะพอเติมจนหมดเนี่ยหมดขวดเนี่ยอย่างของ AMC เนี่ยเติมหมดเนี่ย ผมก็จะไปถ่ายแล้ว เอาของใหม่เข้าเลยแล้วก็ใช้ครึ่งขวดใช่ไหมแล้วก็เหลือครึ่งขวดก็เอาไว้เติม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 เนี่ยอันนี้มันก็ใกล้จะหมดแล้วผมก็ได้เลิกถ่ายแล้วเพราะว่านี่ก็ใกล้ประมาณเปลี่ยนมาก็เกือบ10,000 กว่าโลแล้วล่ะเกือบ 20,000 โลแล้ว ประมาณนี้นะครับเอาที่เราสะดวกแล้วก็สำคัญเลยคือเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ MMC นี่ก็ใช้ดีอันดับต่อไปก็เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน ปั๊มลมของผมเนี่ยเป็นของ Xiaomi นะครับใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่พัง ทำไมถึงไม่พังทำไมบางคนพังคือบางคนไปซื้อแบบ200 300ของผมตัวเนี้ยลดราคาแล้วมันเหลือประมาณ900แล้วก็ใช้มา ก็2ปีแล้วแหละ2ปีแล้วใช่2ปีกว่าแล้วด้วยเพราะว่าซื้อรถได้เกือบปีอ่ะผมก็ซื้อตัวนี้มาแล้วก็เคยทำรีวิวไว้แล้วเสียงตอบรับก็ดีบางคนก็ซื้อตามใครที่ยังใช้อยู่แล้วยังไม่พัง คอมเมนต์ด้วยหรือใครที่พังแล้ว คอมเมนต์ด้วยว่าทำไมถึงพังวันนี้ผมจะมาบอกว่า มันต้องใช้ยังไงถึงไม่ให้พังนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมผมยังไม่ได้ลอกไอ้ อะไรว่าอะไรอะสติกเกอร์หน้าจอออกเลยนี่พอเปิดออกมาผมจะตั้งไว้ที่ยางหลังผมเติม36นะครับ เราก็จะต้องมีไอ้ตัวข้องอด้วยที่ไอ้ตัวข้องอเนี่ยถ้าใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆอ่ะผมก็ใช้ไอ้ข้องอตัวเนี้ย รีวิวก็คือตั้งแต่ซื้อมาก็ข้องอตัวเนี้ย3ปีแล้วนะครับข้องอที่เป็นตัวทองเหลืองตัวเนี้ย3ปีแล้วนะ แล้วก็เคยทำรีวิวแล้วด้วยว่ามันช่วยให้เราเติมลมลำบากพกไว้ที่เกะหน้ารถเนี่ยเราไปเติมลมที่ปั๊มที่อะไรเงี้ยเราก็หยิบออกมา แต่ตั้งแต่ที่ผมมีไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเติมลมปั๊มอีกเลยก็คือ2ปีกว่าแล้วล่ะ วิธีการใช้เราไขข้องอเข้าไปเวลาไขเข้าไปมันจะมีลมออกนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับบางคนตกใจพอไขเข้าไปมีลมฟู่ออกมาไม่เอาแล้วใช้ไม่ได้แล้วเสียพังไม่เติมละพี่แม่งแนะนำอะไรวะห่วยวะ เป็นงานไปก็มีนะครับลองย้อนไปดูในคอมเมนต์ได้อ่ะแล้วก็เราตรงนี้เสียบเข้าไปแล้วก็กดเลย ผมก็ยังใช้ได้อยู่ วิธีการที่ ทำให้ เจ้าตัวเนี้ยนะครับปั๊มลมพกพาเนี่ยใช้งานได้ยาวนานคือ การชาร์จแบตอย่าไปใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น fast charge ผมเชื่อว่าทุกคนแทบจะ 100% อ่ะโทรศัพท์ของทุกคนอ่ะเป็นอะแดปเตอร์ที่เป็น fast charge หมดแล้วให้ใช้หัวชาร์จธรรมดาที่มันไม่ได้แบบ65 วัตต์100 วัตต์อะไรพวกนั้นพวก25 วัตต์อะไรพวกนี้ใช้ได้25 วัตต์35 วัตต์ใช้ได้ นะครับมันจะถนอมแบตเราไม่ให้แบตเราเสื่อมเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีชิปแบบโทรศัพท์มือถือที่ว่าประจุไฟเข้ามาเยอะแล้วมันจะแบบกลั่นกรองให้มัน down ลงคือเราชาร์จไปแรงๆมันก็เข้าแรงๆมันก็เต็มไวแต่มันก็เสื่อมไวเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ชิปโทรศัพท์นึกออกไหมมันเป็นแบตที่เอาไว้ใช้กับ พวกนี้มันจะช่วยยืดอายุให้ได้ยาวนานขึ้น แล้วเวลาแบตหมดเนี่ยสังเกตยังไงเสียงมันจะแตกๆเวลาเติมเข้าไปเสียงลมมันจะไม่แน่น ถ้าเสียงลมแน่นถ้าเสียงแบบแน่นๆอยู่คือแบตมันยังไม่หมดนะครับ ประมาณนี้วิธีการง่ายๆเลยอย่าไปใช้ fast charge ของโทรศัพท์ชาร์จแล้วมันจะใช้ได้ 2-3 ปีแบบผมเนี่ยก็ยังไม่พังยังใช้ได้อยู่นะครับแนะนำแบบนี้ ส่วนเรื่องโช้ค YSS ที่เขาว่ารั่วง่ายนักรั่วง่ายหนาเนี่ย ผมใช้มาเนี่ยตอนเนี้ย ปีที่ 3 ตรงรุ่นนะครับ YSS Smooth ตัวเนี้ยเป็นตัว Smooth ตรงรุ่น ระยะทางที่ใช้มารถผมตอนเนี้ย 80,000 โลผมเปลี่ยนตอนประมาณ 6-7 พันโล ก็ตีซะว่าใช้มา 70,000 โล หักลบไป ใช้มา 70,000 โลยังไม่รั่วก็ ต้องคิดไหมผมต้องคิดไหมคือผมไม่ต้องคิดหรอกเพื่อนๆนะต้องคิดว่า ทำไมของพี่แม่งไม่รั่ววะ ผมก็เคยทำคลิปบอกไปหลายๆคลิปมากว่า ของแต่งโช้คแต่ง มัน ต้องดูแลมากกว่าของปกติ ส่วนใหญ่ก็จะรั่วกันช่วงนี้แหละหน้าฝนนะครับ อย่างที่บอกคราบทุกอย่างที่เราขับแล้วล้อมันดีดมามันเกาะที่แกนนี้ แล้วพอเราโช้คมันยุบถ้าเราทิ้งไว้ให้มันแห้งนะถ้าเราทิ้งไว้ให้มันแห้งกังใช่ไหมอย่างคืนนี้ลุยฝนมาเช้ามาแห้งแล้วใช่ไหม เราขี่รถกลับไปต่อไปทำงานไปอะไรโดยที่เราไม่ได้ล้าง พอคราบมันแห้งมันแข็งซีลยางที่มันโช้คมันยุบตัวลงมามันก็จะไปขูดกับของแข็งๆเช่นขี้ดินเมล็ดฝุ่นอะไรพวกเนี้ยอย่างของผมผมลุยมาผมจะล้าง แทบจะทุกครั้งนะครับในอย่างผมลุยฝนมาตอนคืนเนี่ยกลับบ้านมาผมก็จะมานั่งล้างพวกเนี้ย เพื่อไม่ให้เพื่อยืดอายุการใช้งานของโช้คโช้คมันดีมันนุ่มดียิ่งเราเปลี่ยนยางมาแล้วด้วย ที่เป็นไม่ใช่ยางเดิมติดรถอ่ะมันก็จะนุ่มไปอีกนะครับทุกวันนี้ก็ยังใช้งานปกตินุ่มๆเลย ใช้ได้ดีเพราะว่าค่อนข้างดูแลใส่ใจแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นถ้าลงแว็กด้วยเห็นไหมครับข้างบนแม่งไม่เลอะ กลับมาบ้านผมจะล้างช่วงล่างหมดเลยแต่ช่วงบนผมแทบไม่ต้องล้างเลยเพราะว่า แว็กที่ลงไว้ ประมาณนี้เวลาเราลุยฝนนะครับยิ่งช่วงนี้หน้าฝนลุยฝนลุยน้ำกลับมา ฉีดน้ำสักหน่อยหาอะไรไปรูดไม่ต้องล้างเยอะล้างแค่แกนโช้คเงาๆน่ะ ก็พอนะครับล้างให้ฝุ่นมันไม่เกาะให้มัน ไม่มีฝุ่นพรุ่งนี้เช้าเราเอาไปใช้ขี่ไปแล้วมันยุบตัว ซีลที่กันน้ำมันอ่ะมันไม่ไปขูดกับแกนเงาๆอ่ะทำให้แบบซีลมันรั่วครั้งเดียวมันไม่รั่วหรอกมันเป็นสะสมนะครับทำแบบว่าถ้าทิ้งไว้ได้เยอะเกาะแน่นเข้าบ่อยเข้าขูดบ่อยเข้ามันก็รั่วนะครับวิธีการก็แนะนำประมาณนี้ส่วนใครอยากได้อะไรที่ผมอธิบายในคลิปนี้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ Lazada เขามีโค้ดลดไปซื้อกันด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ